กันกันตถาวอนครับพักนี้เลี้ยงแต่ลูกครับมินพิชียค่ะพักนี้น่าสวยจังจุดเด่นของพักคุณนี่คืออะไรผมว่าในการดีเบตครั้งนี้อาจจะมีเวลาไม่พอนะครับเพราะว่ามีแต่ข้อดีทะในท้ายพูดข้อด้อยนี่ไม่ต้องมีแอร์ไทม์หรอกครับแต่ข้อดีอาจจะต้องสองสามวันนะครับข้อดีอะข้อดีนี่เห็นไหมไม่มีเลยไม่มีเลยข้อดีพูดได้ทั้งวันค่ะ ลองวิเคราะห์ข้อดีของมนกันมันอาจจะเยอะคุณอาจจะเลือกพูดไม่ถูกครับคิดไม่ออกอะขายได้ง่ายขึ้นนะครับสินค้าดีราคาดีมาร์เก็ตติ้งดีคุต้องเป็นมืออาชีพครับเลือกสินค้าที่มีคุณภาพถ้าให้ผมนึกก็บริษัทเด็กห้งกรุ๊บครับเรื่องค่าไฟที่แพงเนี่ยมากบ้านผมขนาดติดโซลาร์เซลล์แล้วนะครับเกือบสองหมื่ ปกติของคุณนี่เท่าไหร่นะพันหหรือพันแปดนะสามพัน <3, 000. S 1> อันนี้มันใช้ไฟได้กี่ชั่วโมงครับ <15. S 1> ชั่วโมงสิบห้าชั่วโมงสิบห้าสามพันโอ้ 3, oh, ครับอันนี้ติดโซลาเซลล์ไหมคะติดอ๋อ <laughs> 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 นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่อะนโยบายพักคุณไม่มีนะครับเขายังไม่ถามเลยค่ะลดค่าไฟไให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับคุณลดค่าไฟให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะใช้ไฟบ้านพี่กันได้ไหม <laughs> คือเนื่องจาก ENA ว่านโยบายของพรรคเขาอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับถ้าค่าไฟมันแพงมากเนื่องจากอากาศมันร้อนนะครับก็มาที <น ressive. S 1> ่เดีย์ของเทาส์สิครับเปิดอะไทั้งวันอันนี้ไคเก่งราบบินนะคะบินคิดว่าต้องมีค่ะถ้าเขามีออปชันที่2เผื่อไว้อะนอกเวลาง,งานที่เขาต้องทาอยู่แล้วอะ่ะมันก็จะเป็นรายได้เสริมถ้าวันหนึ่งรายได้เสริมมากกว่ารายได้หลักเขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าเขาจะเอาอะไรก็พี่เพจครับแล้วก็ทําไม่ดีกว่าลอกเลยอ่ะ บวกทำให้ดีกว่าไงุณไม่ได้ฟังแล้รัทักษะการฟังไม่มีเลยชิญครับคำถามต่อไปครับขอกี้ค่ะสิบปะกูถามมึงอะ<ห>ใช่ปะเ<ห>ขาพูดว่าขอกีใช่ปะหมาใช่ปะมินว่ามันผู้ดีอังกฤษดีดอ่ะแล้วก็แบบนารักอะผมไม่ใช่ปะ่ะฮะเพราะว่าหน้าเหมือนผมออไอ้ ใช่ชอบเลีเ้ยงชิบะครับหน้ามันคล้ายๆกันน่ารักครับโอ้อ,อันนี้ต้องทําใจเลยฮะเนื่องจากว่าเราเที่ยวกันเป็นงานหลักเลยเพราะว่าเราทําที่ไหนก็ได้ที่มีโทรศัพท์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตครับเดลคอนเที่ยวบ่อยคิดเห็นยังไงดีค่ะนึกอยู่นะนึกคําตอบอยู่นะทัวร์คำถามแปลว่านึกคําตอบนะอย่าขัดจังหวะเวลาคุณพูดสิครับผที่การฟังไม่มีเลยอ่ะขอโทษครับสองส สองสอคือสบาํมเสมอและสร้างสรรค์ถ้าคุณจะต้องทำอาชีพอะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมั่นคงและยั่งยืนและมันอยู่ในเทรนด์โลกจริงๆสุดท้ายคุณต้องเป็นมืออาชีพครับและออนไลน์จะเป็นหนึ่งในทุกๆอาชีพที่คุณทำเสมอเพราะฉะนั้นครับผมพูดแค่นี้แล้วก็ตัดสินใจเลือกกันเองว่าตอนนี้คุณจะไปในทิศทางไหนและคุณจะเติบโตไปในโลกอนาคตได้อย่างไร ชอบแบรนด์อะไรครับแบรนด์ที่คุณชอบที่สุด The Icon Group สิ่งที่ผมชอบเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ Kevin คอยคุณถาอะไรครับคุณถามชอบแบรนด์นี้เหรอชอบ Kevin ถาม Kevin Klein เ <Yeah. S 2> ดี๋ยวไม่ควรโมทให้เขาเค่ะชอบ Kevin นี่คุณไทยอินเหรอทำไมก็ผมชอบผมผิดอะไรผมผิดอะไรฮะเขามาแย้งผมทำไมอ่ะเขาไปฝ่ายค้านเอ่อโอเคโอเค